พ่อกับพี่ดาวเนี่ยเหรอรักฉัน นายไม่เห็นรูปที่ฝาบ้านเหรอ พ่อก็กอดแต่พี่ดาว แม้แต่วันรับปริญญาพ่อก็ยังกอดแต่พี่ดาว มันเป็นวันรับปริญญาของฉันแท้ๆ พ่อก็ยังกอดแต่พี่ดาว เนี่ยนะที่ไหนวะ เนี่ยนะที่บอกว่ารักฉัน
ลุง แต่ว่าลุงควรเล่าให้ลูกสาวลุงฟังนะ เพื่อเขาจะได้ตาสว่างขึ้นมาบ้าง
จันเอ้ย พ่อรักเองนะลูก รักเองมาตลอด ตั้งแต่วันที่แม่ของเองคลอดเองออกมา เองก็เป็นเด็กอ่อนแอขี้โรค แม่ของเองเขาก็รักเองมากเหลือเกิน คอยประคบประหงม มดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม พี่สาวของเองก็รักเองมาก ใช้ให้ช่วยคอยชงนมซักผ้าอ้อมมันก็ยอมทำให้เองทุกอย่างตั้งแต่เล็กจนโต ไม่บ่นเลยสักคำ จนกระทั่งถึงวันที่มันสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ แต่ว่าตอนนั้นบ้านของเราก็กำลังลำบาก เป็นหนี้เป็นสินท่วมหัว ถ้านางดาวพี่เองเรียน เองก็จะไม่ได้เรียน พ่อก็ขอให้มัน เลิกเรียนซะ แล้วออกมาทำไร่ทำสวน หาเงินส่งให้เองได้เรียนมหาวิทยาลัยดีๆ มีเงิน เช่าบ้านให้เองอยู่สุขสบายที่กรุงเทพ แถมยังปลดหนี้ปลดสินที่บ้านของเราจนหมด อะไรที่พ่อพอจะตอบแทนให้นางดาวมันได้บ้าง พ่อก็อยากจะตอบแทนให้กับมัน พี่ของเองมันรักเองมากนะลูก มันไม่ยอมให้พ่อบอกเองเรื่องนี้เพราะกลัวว่าเองจะพานหยุดเรียนกลางคัน แล้วจะไม่ได้เข้าไปทำงานในบริษัทดีๆอย่างที่เองใฝ่ฝัน แล้วพอเองมีเรื่องกับไอ้สงกรานต์ มันก็ตามไปล้างแค้นไอ้สงกรานต์ จนเรื่องมันบานปลายถึงแบบนี้ยังไงล่ะลูก ก่อนตายแม่ของเองสั่งเสียเอาไว้ว่าให้ดูแลเองให้ดีที่สุด ให้สมกับเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยๆของแม่เขา พ่อขอโทษที่พ่อทำไม่สำเร็จนะลูก คุณตำรวจครับ ผมไหว้แล้วครับ ให้ผมเข้าไปอยู่ในนี้แทนลูกได้ไหมครับ ผมผิดเองเรื่องทั้งหมดผมเป็นคนผิดเอง จะฆ่าจะแกล้งผมผมก็ยอม ให้ลูกผมออกมาเถอะครับ
พ่อ พ่อ
ผมเข้าไปอยู่ในนี้แทนลูกได้ไหมครับ
พ่อพ่อพ่อ
จันเอ้ย พ่อขอโทษลูก พ่อขอโทษลูก
ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโทษ
อยากเจอกันครั้งใดหลับตาลงฝันใฝ่